สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันนะครับวันนี้เรามาเจอกันในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจหนึ่งคู่มาฝากกันหน้าคลิปนะครับวันนี้ไปที่เกมฟุตบอลไอร์แลนด์ดิวิชั่นหนึ่งนะครับคู่ระหว่างเบย์บันเดเลอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของดันด็อกนะครับผมเล่นกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมระดับที่สามนะครับของลีกโดยมีอยู่สี่สิบคะแนนนะครับในบ้านก็ถือว่าใช้ได้นะครับสิบเอ็ดแมตช์ชนะแปดแพ้สามส่วนดันดักเนี่ยเป็นทีมจ่าฝูงนะครับมีอยู่สี่สิบเก้าคะแนนนำอยู่เก้าคะแนนด้วยกันครับสิบเอ็ดเกมเยือนชนะแปดเสมอสองแพ้หนึ่งถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีที่สุดในลีกตอนนี้นะครับผม คู่นี้เนี่ยถ้าวัดกันที่สถิติ head to head เก่าๆเป็นดันดักทีมเยือนที่บุกมาชนะได้ห้าเกมติดต่อกันด้วยนะครับฟอร์มในปัจจุบันเนี่ยถือว่ายังพอฟัดพอเหวี่ยงนะนะครับทางด้านของเบย์บันเดเลอร์นัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะเวกฟอร์ดยูทได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ส่วนดันด็อกเนี่ยบุกไปชนะเคอรี่ เอฟ ซี สี่ประตูต่อศูนย์ครับโจทย์ในวันนี้เป็นทีมเยือนครับก็คือดันด็อกเนี่ยต้องบุกมาชนะเท่านั้นนะครับเสมอไม่ได้นะครับภาพรวมเนี่ยน่าจะสูสีกันพอสมควรแต่ด้วยความที่ดันด็อกดูเป็นฝ่ายที่ จบดีกว่านะครับในเรื่องของการทำประตูอะไรต่างๆนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นฝ่ายที่บทชนะไปได้ครับคู่นี้ขอเชียร์ทีมเยือนดันดาครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนัง ให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก พรีเมียร์ดิวิชั่นของไอร์แลนด์นะครับเป็นคู่ของโบฮีเมียนนะครับพบกับ กาเวตอนนี้โบฮีเมียนนะครับอยู่อันดับสามนะครับเล่นมายี่สิบสามนัดมีอยู่สามสิบแปดแต้มขณะที่ทางด้านกัมเวเนี่ยอยู่อันดับเจ็ดนะครับเล่นมายี่สิบสามนัดมีอยู่ ยี่สิบเก้าแต้มนะครับซึ่ง ฟอร์มห้านัดหลังสุด ของโบฮีเมียนนะครับเป็นการชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่ง โดยเกมล่าสุดของโบฮีเมียนนะครับเป็นเกมที่บุกไปเสมอ เซนต์แพทริก ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่ทางด้านกาเวเนี่ย ห้านัดหลังสุดนะครับเป็นการชนะหนึ่งเสมอสอง และก็แพ้สอง โดยเกมล่าสุดของกาเวนะครับเป็นเกมที่ไปเยือนด็อกเฮด้า และก็แพ้ไป ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับผมยังดูว่าเกมเนี้ย โบฮีเมียนยังดูแข็งแกร่งกว่า มีเม็ดหนึ่งเนี่ยก็เฮเบาๆถ้ามีสองเม็ดก็เฮเต็ม ผมยังดูว่าเกมเนี้ย โบฮีเมียน จะชนะครับไม่ว่าจะเม็ดหนึ่งหรือสองเม็ดครับคู่นี้ผมให้เชียร์ไปที่โบฮีเมียนครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมอนเซทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหญิงนะครับ เกมคู่ระหว่างทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติสเปนครับ ลงสนามเวลา สองนาฬิกาตรงนะครับ ก็เป็นการแข่งขันในนัดสุดท้ายของกลุ่ม บี ครับ ซึ่งทางอิตาลีเล่นมา สอง นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง นะครับ ก็มีเสมอโปรตุเกส หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเบลเยียม หนึ่งศูนย์ ขณะที่สเปนเนี่ยเล่นมา สอง นัดชนะรวดเลยนะครับ แล้วก็ชนะคู่แข่งแบบขาดลอยด้วยนะครับ ชนะโปรตุเกสไปถึง ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะเบลเยียมอีก หก ประตูต่อ สอง นะครับ ซึ่งตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ ห้า ครั้งที่พบกันหลังสุดเนี่ยเป็นสเปนชนะ สอง ครั้งครับ ส่วนอิตาลีชนะ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน สอง ครั้งนะครับ กับความน่าจะเป็นของเกมในคู่นี้ก็ยังมองไปที่ทีมชาติสเปนครับ ที่มาตรฐานทีมยังดูเหนือกว่าเยอะนะครับ แล้วก็ฟอร์มการเล่นในรายการนี้ก็ร้อนแรงมากๆ โดยเฉพาะเกมรุกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดูแล้วยังดีกว่านะครับ โอกาสชนะยังมองว่าสูงและคิดว่าจะชนะขาดด้วยนะครับ คู่นี้ก็เลือกไปที่ทีมชาติสเปนหญิงครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นบราซิลซีรีบีนะครับ การแข่งขันคู่ระหว่างวิลาโนวาเจอกับโอเปราริโอนะครับ ก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นวิลาโนวาที่ดูดีกว่าครับผม ก็คืออาจจะเหนือกว่าแค่นิดเดียว หรืออาจจะมากกว่านั้นอยู่ที่การขยับไปมาอยู่ที่สถานการณ์นะครับ อันดับตารางของวิลาโนวาเนี่ยก็คือใช้ได้อยู่ที่ แปด ครับ สิบห้า นัด ยี่สิบสอง คะแนน ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนโอเปราริโอเนี่ยอันดับ สิบสี่ เท่านั้นเองนะครับ สิบห้า นัดมีแค่ สิบแปด แต้มครับ ฉะนั้นมันมีความห่างพอสมควรนะฮะ แถมฟอร์มการเล่นเนี่ยทางวิลาโนวาค่อนข้างจะดี มีช่วงฟอร์มหลุดแต่ตอนนี้กลับมาแล้ว เพราะว่า สอง เกมหลังชนะรวดเลยครับผม มีทั้งเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือน ขณะที่โอปาราริโอเนี่ย ห้า เกมหลังสุดแพ้ สี่ ชนะนัดเดียวครับ ก็คือมีสัดส่วนที่แพ้เกือบหมดเลยนะฮะ ฉะนั้นวันนี้ผมว่าแย่สุดของวิลาโนวาคือเสมอครับ และลุ้นชนะได้ คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าถิ่นที่ทำผลงานได้ดีตามเป้านะครับ ขอมองไปที่วิลาโนวานะครับ และนี่คือทั้งหมดของพวกเรานะครับ มีความสุขดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน สวัสดีครับ